สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้พบกับ Purie Cartoon Cat อีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาบอก เกี่ยวกับ แนวทางในการป้องกันเกี่ยวกับสามคนนี้ที่ผมบอกนะครับผมผมได้รวบรวมเกี่ยวกับสามคนนี้เรียบร้อยแล้วว่าเขาบิดผมยังไงนะครับ ต่อ มาดูกันเลยนะครับผม สามคนนี้ผมได้ลงในโพสต์แล้วครับ คนแรกนั่นก็คือ คนนี้เขาจะบิดผมแบบบอกว่ากลัวว่าผมจะบิดพอเราให้ไปแล้วเขาก็จะบิดนั่นนั่นเองนะครับผม ส่วนคนที่สองนั้นเรื่องมันยาวนะครับผมเรื่องมันยาว นั่นก็คือเขาจะบิดคุณแบบ แบบบอกว่า เขากลัวเหมือน ก็จะใช้คำพูดเหมือนกับคนแรกที่ผมพูดไปนะครับผมเขากลัวแล้วพอเราให้ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วพอเราบอกว่าต้องเอาตัวกลางไหมเขาบอกเขามีคนกลางแล้วพอเราให้คน คนกลางที่เป็นเพื่อนของเขาเสร็จ เพื่อนของเขาแล้ว เขานั้นเขาก็จะกดออกเกมแล้ว เขาก็ จะ เข้าเซิร์ฟแบบสองคน แล้วผมก็จะเข้าไม่ได้ แล้วพอผมไปคุยอีกครั้งในตอนเย็นเขาบอกว่าที่เขากดออก นั้นเพราะว่าเน็ตหลุดแต่ผมไม่เชื่อหรอกเพราะสองคนนั้นเขากดออก พร้อมกันมันจะเน็ตหลุด เป็นไปไม่ได้หรอก แล้วพอคุยเสร็จ เพราะตอนนั้นผมอยู่โรงเรียนใช่ไหมครับ ตอนนั้นผมอยู่เสร็จ ผมเน็ตที่โรงเรียนไม่ค่อยดีผมก็เลยคุยไม่ค่อยชัด ผมก็เลย ไปคุยบอกเขาไปว่าคุยกันที่บ้านดีกว่าจะได้ดี พอไปถึงบ้านเสร็จนะครับเขา ก็แบบทำตัวไม่สนใจอะไรนะครับผมทำตัวแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เขาบิดตัวละครไปนั่นก็คือตัวทีเล็กแล้วก็หมาจิ้งจอก นะครับผมเขาบิดของผมไปอะครับ ส่วนอีกคนนึงผมขอให้ท่านผู้ชมไปหา เองนะครับคือผมไม่อยากบอกอะไรมากเกี่ยวกับคนนี้นะครับผมคือ อย่าไปไว้ใจ คนนี้ก็พอสำหรับคนที่บอกเกี่ยวกับสามคนนี้นะครับ แล้วพอเจอ เอฟ ซี ผมเท่านั้นแหละกลัวแล้วก็กดออกแล้วก็เลิกเป็นเพื่อนกับผมเท่านั้นแหละเมื่อกี้ยังมาว่าผมว่า ฉันก็อัดวิดีโอเหมือนกันนะเนี่ยฉันก็อัดวิดีโอเหมือนกันนะ แต่ที่จริงแล้วคุณก็กลัว เอฟ ซี ผมนั่นแหละ ไหนบอกว่าเก่งมากพอเจอ เอฟ ซี หายเก่งทันทีนะครับผม นะครับมาดูคนที่สามกันนะครับผมคนที่สามนั้นก็จะเหมือนกับคนที่หนึ่งนั่นก็คือการบิดแบบ บิดแบบ จะพูดยังไงดี คือเขาจะบิดแล้วก็ พอเขาบิดไม่ คือผมขอพูดเรื่องราวประมาณนี้ว่า ตอนนั้นผมจะแลกตัวละครกับเพื่อน ไม่ใช่ตอนนั้นผมจะแลกตัวละครกับเขา ผมก็เลยแบบ เห็นเขาบอกว่าปลาหมึกหาแลก ผมก็เลยแบบเอานกฮูกแดงเสนอเขาบอกเอาเอา แล้วพอผมให้เขาเสร็จเขาก็ให้แบบผึ้ง ผึ้งน้ำผึ้งมา ผมก็บอกเขาไปว่า อ้าว ไหนบอกว่า จะให้ปลาหมึกอะ พอเขาพิมพ์ เขาพิมพ์อะไรรู้ไหมครับผม เขาพิมพ์ว่า เขาพิมพ์แล้วก็ออกเกม เขาพิมพ์คำว่าอันนี้นะครับ นี่ครับผม ข้อความที่สองเลยนะครับ ปิดแล้วรวย ซวยแล้ว อันนี้ผมขอไม่พูดนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำหยาบนะครับผม น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะครับ อย่าไปพูดคำหยาบ มันเป็นคำที่ไม่เหมาะสมนะครับผม เป็นคำที่ไม่เหมาะสมนะครับ เขาก็จะพูดแบบนี้นะครับผม แต่สิ่งที่คุณพูดนั้น สิ่งที่คุณพูดนั้นได้อยู่กับวิดีโอผมเรียบร้อยแล้วครับผม พูดก่อนไม่คิดนะครับผม ก็เหมือนกับการทำที่ทำแล้วไม่คิดนะครับ ส่วนวิธี แก้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ส่วนวิธีป้องกันข้อหนึ่งนะครับผม เพื่อนที่ดีของผม นั่นเองนะครับผม
ไม่ใช่แต่มะพร้าวกูหิวมะพร้าวมา
นี่นะครับผมดูเป็นตัวอย่างเอาไว้นะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนตัวละครในเกมปลูกผักนะครับ นั่นก็คือคนกลางนะครับผมคนกลาง
กินหน่อยเดี๋ยวกินซื้อมากินเลย เดี๋ยวกินน้ำเพิ่ม
จะมีเสียงเข้านิดหน่อยนะครับผม จะมีเสียงเข้านิดหน่อยนะครับ
มันต้นมะนาว กินได้ ไอ้ที่บอกไอ้ที่สับปะรดมันไม่มี
และก็
ถ้ามีถุง
เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนที่ดีนะครับผม
แตงเอา
เพื่อนที่ดีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม
สองถุง
แล้ว
โอ้มันมีมะม่วง
ผมขอบอกข่าวดีก่อนนะครับว่า สัปดาห์นี้ ระบบเทรดจะมานะครับผมในวันเสาร์ สำหรับ ระบบเทรดจะมาสัปดาห์หน้า ไม่ใช่ไม่ใช่สัปดาห์นี้ครับผม สัปดาห์นี้ผมพูดผิดนะครับ ผมรู้ได้ไงผมก็ ให้ตัวอย่างเลยนะครับผม นี่เลยครับผม นี่เลยครับ ช่องนี้เลยนะครับผม ช่องนี้ให้ข้อมูลได้ดีมากเลยนะครับผม ช่องนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม ช่องนี้ สำหรับ สำหรับคลิปในการป้องกันเกี่ยวกับ การ บิดตัวละครก็ประมาณเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ